สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ ผักสดๆก็ได้ฝนนะจ๊ะ ก็เลยอวบแบบนี้ละจ้า วันนี้จะนำเสนอตอนอุปกรณ์ซอยผักบุ้งนะจ๊ะ ใครที่อยากทำผักบุ้งโบราณนะคะ คุณไม่ต้องเสียเวลาใช้มีดซอยอีกต่อไปแล้วนะจ๊ะ เรามีอุปกรณ์ซอยผักบุ้งอัตโนมัตินะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แต่ทำด้วยอัตโนมือของเรานี่นะจ๊ะ เพื่อนๆก็สอดน้องลงไปในเข็มแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ให้น้องหัวทิ่มขึ้นมาแบบนี้นะจ๊ะ ใช้กับผักบุ้งไทย ผักบุ้งจีนก็ได้นะจ๊ะ แล้วแต่เลยนะจ๊ะ แต่ขอนำเสนอว่าผักบุ้งไทยจะสวยกว่านะจ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ย เขาตัดใบน้องทิ้งนะคะ แต่เราเป็นคนชอบใบนะคะ ก็จะเด็ดใบของนางมาต่างหากนะจ๊ะ แล้วก็สอดเข็มลงไปแบบนี้เลยล่ะจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆก็จะได้ผักบุ้งที่ซอยแบบนี้เลยล่ะจ้า ไม่ต้องไปง้อร้านเจ๊ง้ออีกแล้วนะจ๊ะ เราทำเองนี่นะจ้า เพื่อนจะใส่กุ้งหรือว่าใส่อะไรก็ได้ตามชอบเลยนะจ๊ะ ผัดไปผัดไปไฟแดงพรึบไฟแดงพรึบนะจ๊ะ เมนูวันนี้ยังไม่ได้คิดนะจ๊ะ แต่วันนี้จะมานำเสนอแค่ว่า อุปกรณ์ซอยผักบุ้งนี่นะจ๊ะ สั่งมาจาก Lazada นะจ๊ะเพื่อนๆ ราคาเบาๆนะจ๊ะ ส่วนตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ทานดิบๆกับส้มตำยั่วๆกันไปนะจ๊ะ เมนูวันนี้ตั้งใจว่าจะผัดไฟแดงนั่นละจ้า ผักบุ้งโบราณซอยแบบนี้ละจ้า แม่บ้านยุคใหม่ก็มักจะมีเครื่องทุ่นแรงแบบนี้ละจ้ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้จุ๊บจุ๊บจุ๊บจ๊บจุ๊บจุ๊บ เมนูเดี๋ยวค่อยมาคิดกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ไปหาซื้อมานะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่ขี้เกียจใช้มีดซอยผักบุ้งนะจ๊ะ ของเล่นชิ้นใหม่มาแล้วจ้า